เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึก ประจำวันอาทิตย์ที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กับดิฉันชนุตราเพชรมูลค่ะ คุณผู้ชมคะ หลังจากที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญค่ะ ได้ทำการไต่สวนคู่ความ ในกรณีคำร้องขอให้วินิจฉัยการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ว่าเป็นการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ตามมาตรา หกสิบแปด หรือไม่ ในนัดแรกเมื่อวันที่ หก กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยในวันดังกล่าวค่ะ ถือว่ามีการโต้เถียงกันไปมาต่างฝ่ายต่างงัดข้อมูลออกมาค่ะ เพื่อให้ใช้เป็นประโยชน์กับฝ่ายของตนเอง ซึ่งในวันนี้ทางทีมข่าวการเมืองสำนักข่าวทีนิวส์ของเราค่ะ ได้ทำการสรุปภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาค่ะ เราไปติดตามรายงานพิเศษชิ้นนี้เลยค่ะ
ได้ทำการไต่สวนคู่ความในกรณีคำร้องขอให้มีการวินิจฉัยการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ว่าเป็นการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามมาตรา หกสิบแปด หรือไม่ โดยได้มีการเรียกพยานจากฝ่ายผู้ร้องเจ็ดปากและฝ่ายผู้ถูกร้องอีกแปดปากเข้าให้ปากคำต่อองค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญซึ่งการไต่สวนทั้งสองวันนั้นเป็นไปอย่างดุเดือดโดยทางด้านของผู้ร้องก็ชี้ให้เห็นว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญในมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด นั้นเพื่อนำไปสู่การยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับและเป็นการมุ่งที่จะล้มล้างการปกครองซึ่งขัดต่อรัฐธรรมนูญอย่างเห็นได้ชัดขณะเดียวกันทางด้านของฝ่ายผู้ถูกร้องเองก็ยืนยันหลังชนฝาว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญในครั้งนี้ไม่ได้ขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือล้มล้างการปกครองแต่อย่างใดต่างฝ่ายต่างงัดข้อกฎหมายขึ้นมาหักล้างกันชนิดที่เรียกได้ว่าคำต่อคำกันเลยทีเดียว
เมื่อมีสสร และสสรเสนอ ร่างรัฐธรรมนูญ มาที่นายสมศักดิ์นายสมศักดิ์ไม่ขัดข้องไปประชามติ ออกมาเสร็จอันนี้ก็จะเป็นรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพศสองห้าห้าหกหรือห้าเจ็ด ใช่ไหมครับ
คือที่บอกว่าเสนอไปที่ประธานรัฐสภาแล้วไม่ขัดข้องเนี่ยผมว่าเราพูดรวบรัดแบบภาษาพูด
เอาเอานะเอาโดยสรุปคือผมต้องการประโยคสุดท้ายว่าชื่อสุดท้ายของอันนี้ก็คือรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพศ จุดๆๆก็คือห้าหกหรือห้าเจ็ด ใช่หรือไม่
ถ้ารัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับไม่มีปัญหาไปแก้ที่เขาห้าม แล้วก็ออกมาเป็นฉบับใหม่ก็ต้องเป็นเขียนไปอีกพศหนึ่งเท่านั้นเองจะไม่ใช่ฉบับปีห้าสิบแก้ไขครั้งที่สามที่สี่พศนั้นพศนี้เท่านั้น
ไม่ใช่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พศสองห้าห้าศูนย์ฉบับแก้ไขเพิ่มเติมไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้มีบางฝ่ายออกมาอ้างว่าองค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบขัดกับรัฐธรรมนูญมาตั้งแต่ต้นเรื่องแล้วได้ออกมาโจมตีการทำหน้าที่ของตุลาการอย่างรุนแรงโดยพยายามจะฉายให้เห็นถึงการทำหน้าที่ที่ผ่านมาของตุลาการที่สั่งให้มีการยุบพรรคไทยรักไทยพรรคพลังประชาชนรวมถึงการตัดสิทธิทางการเมืองของกรรมการบริหารพรรคอีกหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคนซึ่งกลุ่มคนเหล่านั้นก็อ้างว่าตุลาการจงใจเล่นเกมจองล้างจองผลาญเครือข่ายของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี รวมทั้งการปล่อยคลิปเสียงของขุนค้อนหรือว่าประธานรัฐสภาที่มีการพูดคุยกับคนใกล้ชิดในทำนองที่ประมาณต้องการให้มีการเกลี้ยกล่อมกับนายใหญ่ให้ยอมถอยในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญและร่างพระราชบัญญัติปรองดองเพื่อรักษาอำนาจของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเอาไว้
แล้วหลังจากนั้นมาผมได้ให้สัมภาษณ์อีกที นักข่าวได้ถามเรื่องไอ้ เรื่องไอ้ ปองดองเรื่องอะไรพวกนี้นะฮะ
ค่ะ
ผมเห็นว่าควรต้องยื้อออกไป
ค่ะ
แล้วผมก็บอกกับพวกเราสื่อมวลชนว่า เอ่อผมจะไปทำความเข้าใจแล้วพูดคุยกันกับทุกคนที่เกี่ยวข้อง จำได้นะ
ค่ะ
ทีนี้พอคลิปซึ่งเป็นคลิปไอ้พูดกันเป็นการภายในเนี่ยมันหลุดออกมา มันกลับเป็นหลักฐานชี้ชัดว่าสิ่งที่ผมพูดแล้วทำ แล้วผมก็ทำอย่างที่พูด ไม่เห็นมีอะไรเสียหายนี่ครับ
แต่ว่าในฐานะและก็บทบาทนะคะของของท่านประธานที่ต้องดำรงด้วยความเป็นกลาง
ถ้าถ้ามีใบสั่งทำไมต้องถกเถียงกันนะ
อืม
มันเป็นเรื่องของการถกเถียง
แต่แต่ว่า
หาเหตุผลเป็นการหารือ
ค่ะ
ขณะที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีระบุว่าคงลงไปแสดงความคิดเห็นมากไม่ได้และไม่ต้องการไปก้าวก่ายอำนาจของศาลในการพิจารณาซึ่งทุกส่วนของรัฐบาลก็ได้ชี้แจงไปอย่างชัดเจนและเต็มที่แล้วหากศาลมีคำวินิจฉัยออกมาเป็นลบก็ต้องมีการหารือในข้อกฎหมายคงต้องรอผลคำวินิจฉัยจากศาลก่อนแต่ยังไม่ได้คิดไกลถึงขั้นยุบพรรคทั้งนี้ต้องรอว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรแล้วค่อยมาว่ากันกลัวพี่น้องประชาชนจะตกใจไม่ต้องการให้มีการคาดการณ์ไปไกลถึงขนาดว่าต้องยุบพรรค
ก็คงขออนุญาตว่าเราคงไป คอมเมนต์มากไม่ได้นะคะเพราะว่าเราถือว่าเราไม่ล่วงล่วงในอำนาจของทางด้านของศาลที่จะพิจารณาก็ถือว่าทุกทุกส่วนนะคะโดยเฉพาะในภาคของรัฐบาลก็ได้ให้ข้อมูลชี้แจงอย่างเต็มที่แล้วก็คงต้องรอฟังผลอย่างเดียวอะค่ะ
ถ้าเกิดว่าวินิจฉัยออกมาแล้วผิดมาตรา
นะคะ
หกสิบแปด นี่รัฐบาลเตรียมที่จะรับ
ต้อง
ตรงนี้ยังไงคะ
ต้องหารือในข้อกฎหมายซึ่งเราคงต้องรอดูผลหลังจากวินิจฉัยก่อนนะคะอย่างที่ ได้เรียนพี่น้องประชาชนในรายการไปแล้วว่าวันนี้ขั้นตอนต่างๆนี้ก็ผ่านทางคณะ รัฐมนตรีไปแล้วก็คงจะเป็นเรื่องที่สภาจะต้องพิจารณาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
มันจะทำให้การแก้ปัญหาแก้ไข
ก็คงยังไม่คิดไปไกลขนาดนั้นนะคะก็คิดแค่เอาว่ารอฟังผลวินิจฉัยก่อนนะคะแล้วก็ค่อยเอาผลนั้นมาดูดีกว่านะคะ
ด้านนายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยระบุว่าพรรคเพื่อไทยมั่นใจในคำตัดสินของศาลพร้อมกันนี้เองก็ยังมองด้วยว่าคำวินิจฉัยของศาลในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้ก็จะเป็นการชี้ชะตากรรมของประเทศอีกด้วย
ทางทีมทนายความก็มั่นใจว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้ไม่มีการล้มล้างการปกครอง แต่เป็นการดำเนินการ ตามรัฐธรรมนูญที่ให้อำนาจ ตามกระบวนการของทางรัฐสภานะครับ ซึ่งเรื่องนี้ทางทีมทนายความก็ยืนยันว่ามีความมั่นใจและสามารถชี้แจง ข้อกล่าวหาของฝ่ายผู้ร้องได้นะครับการตัดสินในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมจะเป็นการชี้อนาคตของประเทศชาติและประชาชนเพราะว่าคำ วินิจฉัยในเรื่องนี้ จะมีความสำคัญสูงสุด ต่อชะตากรรมของบ้านเมือง
ท้ายที่สุดแล้วการไต่สวนอย่างดุเดือดจบลงศาลได้มีการนัดฟังคำวินิจฉัยในวันศุกร์ที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้ตามความเชื่อของฝรั่งแล้ววันศุกร์ที่ สิบสาม ถือว่าเป็นวันอัปมงคลแต่ศาลกลับเลือกวันนี้เป็นวันอ่านคำวินิจฉัยหรือว่าศาลต้องการที่จะสื่ออะไรบางอย่างผ่านวันดังกล่าวหรือไม่ ทั้งนี้คำตัดสินของศาลนั้นถือว่าเป็นที่สิ้นสุดและก็จะมีผลผูกพันกับทุกองค์กรรวมไปถึงการชี้ขาดของศาลรัฐธรรมนูญก็จะต้องเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมด้วยหากมีคนบางกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยออกมาเคลื่อนไหวหรือว่าต่อต้านก็จะกลายเป็นการใช้กฎหมู่แทนการใช้กฎหมายแล้วสังคมไทยจะอยู่อย่างไรต่อไป ทีมข่าวการเมืองสำนักข่าวทีนิวส์รายงาน
ซึ่งก็แน่นอนค่ะว่าในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้ ทางด้านของศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยออกมา หลายฝ่ายก็คงจะคาดเดาถึงคำวินิจฉัยที่จะเกิดขึ้นนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก